ตั๊ก บริบูรณ์เผยภรรยาเคยหอบลูกหนี เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีที่มักจะมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมาให้แฟนคลับอยู่เสมอสำหรับตั๊ก บริบูรณ์ ทางด้านชีวิตครอบครัวตั๊กแต่งงานและใช้ชีวิตกับอัลซิดัน ไอเชีย อดีตแอร์โฮสเตสชาวมาเลเซีย หลังทั้งคู่คบหาดูใจกัน เจ็ด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันมีลูกสาวน้องบีลีฟด้วยกันหนึ่งคน ล่าสุดตั๊กก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มที่ชอบแกล้งภรรยาว่าไปเที่ยวอาบอบนวด จนภรรยาหอบลูกหนี ชอบแกล้งภรรยาว่าเที่ยวอาบอบนวดจริงไหม คือเราก็แกล้งปกติครับ แต่เราก็ไปจริงๆ ซึ่งเราไปส่งเพื่อน ซึ่งเราไม่เคยทะเลาะกันเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าเกิดมีหลักฐานอันนี้ค่อยว่ากันใหม่ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีครับ เพราะว่าไม่มีหลักฐาน ภรรยางอนถึงขั้นหอบลูกกลับมาเลเซีย ตอนนั้นค่อนข้างจะหนักพอสมควร คือมีปัญหาในเรื่องจุกจิก และสะสมกันมาเรื่อยๆ มันก็เลยระเบิด วันหนึ่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ตอนนั้นทะเลาะกันหนักมาก สามสี่ ปีที่แล้ว เกือบเซ็นใบหย่า ถึงขั้นแบ่งสมบัติกันเลย สุดท้ายก็ไปง้อเขา แต่สุดท้ายจริงๆเลย กอดอยู่เพื่อลูก และปรับความเข้าใจกันใหม่ แต่ตอนนี้ก็คิดว่าคงจะกลับไปเซ็นใบหย่าจริงๆ เพราะว่ามีการอำกันเกิดขึ้นในรายการเกือบทุกฉากทุกเทป อำจนผมคิดว่าไปเที่ยวจริงๆแล้ว